สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ออกมาทานข้าวนอกบ้านกันเนาะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติใช้ชีวิตแบบบ้านๆกันนะคะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็จะเป็นข้าวหมกไก่เนาะนะคะ ก็จะมีไก่ทอดด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็มีพริกเนาะ เขาไม่ได้ให้พริกนี้มาเราก็ทำเองพริกน้ำปลานะคะเพื่อนๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นกำลังใจทำคลิปถัดไปนะคะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันเลยเนาะนะคะ นี่เลยนะคะ ทานง่ายๆนะ พื้นไม่ค่อยเรียบเนาะ ขุกๆขะๆนะแป๊บนึง โอเค มาจ้ะมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ทำเองนะคะ ซื้อค่ะเพื่อนๆ มาเลยทานด้วยกัน อืม อร่อย ต้องมีพริกด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ไม่มีพริกก็ไม่อร่อย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ คำใหญ่ๆเลยค่ะ อืม สุดยอด ให้เยอะแยะเลยค่ะ ห้าสิบบาท อือหือ น้ำจิ้มข้นๆเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นคนแขกนะคะ คนแขกเขาทำกัน ต้องอิสลามค่ะ อิสลามทำอร่อย เจ้านี้อิสลาม แต่ทำสะอาด อร่อยมาก อืม เครื่องเทศนี่สุดยอดเลยเพื่อนๆ ไปกิเอ่อ เจ้านี้เขาขายตรงตลาดใต้นะคะ ขายตรงตลาดนัด นะคะ เขาขายช่วงห้าโมงเย็น ไปทุกครั้งบางทีก็ไม่เจอนะคะ เพราะเขายังไม่ออกมา อื้อหือ ต้องมีพริกพริกน้ำปลานะคะ ไม่มีพริกก็ไม่อร่อย อื้อหือ อันนี้ลงเห็ดค่ะเพื่อนๆลงเห็ด เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยพาเพื่อนๆมาดู พืชไร่นะคะ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆนะคะเพื่อนๆ กินแบบนี้ดีที่สุดนะคะเพื่อนๆ อย่าซีเรียส มีอะไรกินก็กินไปค่ะเพื่อนๆ อร่อยที่สุด อร่อยที่สุดเพื่อนๆ อื้อหือ เอานี่นึกถึงสมัยก่อนนะคะเพื่อนๆ ตอนอยู่เบตงเพื่อนๆเชื่อไหม มันจะมีร้านหนูอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ขายข้าวหมกไก่ แล้วก็มี เอ่อทางใต้เนาะก็จะขายข้าวหมกไก่กันแบบเยอะอะค่ะหลายเจ้าแต่ชอบกินเจ้าที่กินประจำนะคะข้าวยำเขาก็อร่อยขนมจีนใต้อร่อยอย่างนี้เลยเพื่อนๆพอมาเจอเจ้านี้แล้วนึกถึงนึกถึงตอนสมัยเราอยู่เบตง ได้กินแต่ที่เราถูกใจอะเนาะ แต่พอมาวันหนึ่งเราเราไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นแล้วนะคะเราก็อยากได้อาหารที่เราเคยกินนะคะมันก็หายาก แต่พอมาวันนี้เราเจอ ใช่เลย ก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันโอเคเลยนะ ก็เลยอ่าลอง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 ให้เพื่อนๆได้ชมกันว่ามันอร่อยจริงไหมนะคะ แต่ใช่เลยค่ะ รสชาตินี้เลยนะคะ ที่เคยกินเนาะ ก็เลยฝากเพื่อนๆนะ ถ้าใครที่มาพิษณุโลกเนาะก็ถ้าอยากจะกินของอร่อยต้องไปตลาดใต้นะคะ ตลาดใต้มีเจ้าเดียวค่ะ ที่ขายข้าวหมกไก่เนาะ อร่อยนะคะ เจ้านี้อร่อยใช้ได้เลย เครื่องเทศนี่สุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเครื่องเทศก็ถึงไง ไม่งั้นก็ไม่อร่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยที่สุด ไก่ทอดเขาก็อร่อยนะเพื่อนๆ ไก่ทอดสูตรทางใต้นี่เขาเข้มข้นอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ อื้อหือ สุดยอด มากินด้วยกัน วันนี้หน้าสดเลยนะ ไม่แต่งหน้าเลย อืม เพื่อนๆดู ธรรมชาติมาก ดงเห็ดของเรา เนี่ยค่ะ โอ้ยอร่อยมาก เพื่อนๆ นี่ต้นมะนาว ต้นมะนาวนี้มีทั้งปีนะคะ ต้นนี้มีมีทั้งปีเลยมะนาวนะคะ ที่บ้านไม่เคยขาดเลยเรื่องมะนาวนะคะ ไร่นี้ก็จะมีต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ไร่หมาอีกนะคะ ไร่หมาก็จะมีมะนาวอีกสองต้นนะคะ เพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาปลูกผักนะ เราก็จะต้องมีอ่ารั้วนะคะ คอยกันไม่ให้ไก่มันเข้ามาเห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เนาะ ส่วนที่ดินแปลงโน้นอ่ะว่างเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ ที่ดินแปลงนู้นนะคะ ที่บอกว่าเก้าสิบเจ็ดไร่นะคะ เพื่อนๆ ว่างนะคะ เราปลูกผักในไร่ของเรานะคะ เพื่อนๆ ปลูกผักในไร่ของเราดีที่สุดเนาะ โอเค กินต่อ <laughs> อือหือ เนี่ยมะนาวเพื่อนๆ มะนาว ลูกใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ หันมาด้านนี้ดีกว่า ให้เพื่อนๆเห็นในไร่เรามั่ง อื้อหือ มะนาว <laughs> มีความสุขมากเลยนะ เรามากินในไร่นี้สุดยอดเลยเพื่อนๆ น้ำจิ้มเขาอร่อยนะ แต่เป็นคนไม่ชอบกินหวานเพื่อนๆ ถ้าคุณชอบกินหวานนี่ผ่านเลยนะคะ หวานเกิน เป็นคนไม่ชอบหวานนะคะเพื่อนๆ กินไม่หมดได้เลย อิ่ม อืม ลมดี แฮปปี้ที่สุด เนี่ยค่ะไร่ผัก เพื่อนๆเห็นไหม คิดถึงสมัยก่อนเนาะ เลี้ยงหมา พอกระดูกเรากินหมดแล้วเราก็ให้หมากิน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะคะ หมาต้องกิน เหมือนคนเลย เขาก็ต้องกินประมาณนี้ค่ะ เนี่ยเช้านี้ก็ซื้อไก่มาให้แล้ว นะคะซื้อไก่มาให้ เป็นไก่ย่าง น้องหมาเรามันชอบกินไก่ย่างค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม ประตูทางเข้า ไอ้เขียวๆเนี่ย ป้องกันอะไรป้องกันไก่นะคะเพราะแถวนี้เขาเขาเลี้ยงไก่กันเยอะนะคะ ถ้าเราไม่ไม่ล้อมนะคะ ไก่มันเข้ามาเราปลูกผักไม่ไม่ได้เลย ค่ะจะพาเพื่อนๆมาชมนะคะเพื่อนๆ <laughs> มีมะม่วงเบาด้วยนะคะเพื่อนๆดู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  ขึ้นมานะคะปีนี้มาเป็นช่อเลยนะคะ เก็บไปเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆที่ดินแปลงนี้ก็ว่างนะคะฝั่งนู้นคือวัดเนาะ ตรงนี้ก็ว่างฝั่งนู้นนะคะที่บอกเก้าสิบไร่นะคะว่างนะคะเพื่อนๆ ส่วนที่ดินแปลงนี้ เป็นของที่บ้านนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ กินไม่หมด เหลือเยอะเลยนะคะ กินไม่หมด ฝากเพื่อนๆมาชมนะคะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆมาชมนะคะ นี่ต้นละมุดนะคะ อันนี้ก็ ฟาร์มเห็ดของเรา เห็ดของเราก็ยังมีมาเรื่อยๆนะ เก็บได้ทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคนะ ใบชะพูนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ต้องล้อม ล้อมทั้งหมดเลย รอบๆด้านนะคะ ไม่งั้นไก่มันเข้ามา เราไม่สามารถปลูกผักกินได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงผักของเราเนาะ แค่นี้พอแล้วค่ะ เพราะเราปลูกกินเองนะเพื่อนๆ ช่วงนี้หน้าแล้งผักมันก็ไม่ค่อยสวยละนะคะ อันนี้ ผักกุ้ยช่ายนะคะเพื่อนๆ นะคะ ส่วนใบมันอันนี้กินได้นะเพื่อนๆ ใบมันอันนี้เรากินได้นะคะ เนี่ยค่ะ บางทีว่างๆก็เอาแต่ใบนะคะ เอามาผัดน้ำมันหอยอร่อยมากเลยเพื่อนๆ เผ็ดมากเพื่อนๆ อิ่มนะคะเพื่อนๆ มันเยอะอ่ะ อื้อหือ เป็นคนกินข้าวไม่เยอะ ปกติกินข้าวแค่หนึ่งทัพพี ตามด้วยกับข้าวแล้วก็ผัก อันนี้ซื้อมาห้าสิบบาทให้เยอะมากเลย เห็นก็ตัก สามทัพพีนะเพื่อนๆ สามทัพพีไก่อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ไก่อีกหนึ่งชิ้นเป็นน่อง นะคะ อุ้ยอย่างอิ่มเลยเพื่อนๆเอ้ย โอเคเพื่อนๆ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นกำลังใจทำคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ